นาคาผู้ทรงฤทธิ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เที่ยงตรง รักความยุติธรรมเป็นที่สุด วรยุทธ์ก็ล้ำเลิศไม่เป็นรองใคร มีวิชาเฉพาะตน เก่งกาจรอบด้าน เป็นที่หมายปองขององค์นาคีและนาคีทุกตน มีแต่ผู้หมายปองจองไว้ แต่ทว่าเขาผู้นั้นไม่เคยสนใจหญิงใดเลย ไม่แม้แต่จะชายตามองด้วยซ้ำ เพราะในใจเขามีหญิงที่เขารักดุจแก้วตาดวงใจอยู่แล้ว แต่ทว่าก็ได้แต่ชอบและแอบรักอยู่ไกลๆ ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ย เพราะด้วยฐานะที่ไม่เหมาะสม และไม่สมควรคิดเอื้อมไปแตะต้องหญิงผู้สูงศักดิ์ผู้นั้น และไม่อาจคิดไปไกลมากกว่านี้ หญิงสาวผู้นั้นที่เป็นดุจแก้วตาดวงใจ ก็รักชอบพอกับเขาอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าเอ่ย เพราะด้วยท่าทางขององค์นาคาผู้นั้นที่แสดงออกต่อเธอ ทำให้เธอผู้นั้นสับสน เพราะบางครั้งก็เย็นชา บางครั้งก็ดูอบอุ่น ด้วยท่าทางที่เขาแสดงออกไปแบบนั้น ก็เพราะด้วยความคิดที่ไม่เหมาะสม ไม่สมควรที่จะคิดกับเธออย่างนั้น แต่ทว่าการกระทำมันก็มักจะสวนทางกับคำพูดอยู่เสมอ เปรียบเสมือนปากไม่ตรงกับใจ รักแต่ไม่กล้าแสดงออก แต่ด้วยเหตุบางคราก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายและจิตใจที่มีต่อนางได้ ทั้งที่จริง หญิงสาวนั้นก็มักจะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าก็ชอบพอกับองค์นาคาผู้นั้นเช่นกัน และถึงแม้จะพอรู้ก็ไม่อาจเอื้อม ใครต่อใครก็มองออกว่าทั้งธิดานาคีกับองค์นาคาผู้นั้นรักชอบพอกันอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะเอ่ย เรื่องนี้ก็ได้แพร่ออกไปมากมาย จนถึงหูผู้เป็นบิดา เจ้าแห่งกษัตริย์เมืองใต้พิภพบาดาล จึงโมโหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนต้องเรียกทั้งสองมาพบ และถามเรื่องราวว่าเป็นมาอย่างไร ด้วยความที่นิสัยขององค์นาคี หญิงสาวน้อยที่ดูไร้เดียงสา ผู้ซึ่งซื่อสัตย์ต่อหัวใจตนเอง จึงได้กราบทูลเรื่องราวกับเป็นผู้เป็นบิดาไปแบบตรงๆว่าเป็นมาอย่างไร คิดอย่างไร ด้วยผู้เป็นบิดาได้ยินถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้ออกคำสั่งให้นางธิดานาคีองค์นี้ออกเรือนและอภิเษกสมรสกับองค์นาคาต่างเมืององค์หนึ่งที่สูงศักดิ์เทียบเท่าและเหมาะสม พอนางธิดานาคีองค์นี้ได้ยิน ก็เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจ ทะเลาะและมีปากเสียงกับผู้เป็นบิดาอย่างหนัก จนทำให้ผู้เป็นบิดาโกรธมาก ถึงขั้นหลุดปากพูดว่า ถ้าเจ้าไม่แต่งกับองค์นาคาองค์นี้ ที่ข้าหามาให้ ไม่ทำตามข้าผู้เป็นบิดาที่หวังดีกับลูกมากกว่าผู้ใด เจ้ากับข้าก็ขาดกันนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าไม่มีลูกอย่างเจ้า ที่ไม่รักดี พอนางธิดานาคีได้ยินเช่นนั้น ก็ทำให้นางธิดานาคีเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจและไม่พอใจผู้เป็นบิดา ที่ไม่เข้าใจในความรักของลูก ก็เอ่ยปากว่า ถ้าอย่างนั้นหากไม่มีใครเห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ของข้า งั้นข้าก็จะหนีออกไปอยู่ด้วยกัน ในที่เล็กๆสงบๆ ในที่ที่มีแต่เราไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครอีก และได้เอ่ยปากถามองค์นาคาผู้เป็นที่รักว่า เจ้าพร้อมจะไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับข้าหรือไม่ องค์นาคาผู้นั้นก็ไม่ได้ตอบอันใด แต่ทว่าได้เอ่ยถามและบอกแก่นางว่า เจ้าแน่ใจหรือ ที่จะทำอย่างนี้ ด้วยความที่องค์นาคาผู้นั้น ถึงแม้ว่าจะรักกับนางธิดานาคีก็จริง แต่ก็ไม่อาจจะให้นางออกไปลำบากหรือต้องตัดขาดกับครอบครัว และผู้เป็นบิดาอันเป็นที่รัก และได้พูดกับนาง และองค์นาคาผู้เป็นเจ้าแห่งเมืองใต้พิภพบาดาลว่า ข้าไม่อาจให้ผู้เป็นบิดากับนางผู้เป็นที่รักของข้าต้องมาทะเลาะมีปากเสียงถึงขั้นต้องตัดขาดจากกันเพียงเพราะเรื่องนี้ ถ้าข้าเป็นต้นเหตุเรื่องนี้ก็จงจบที่ข้าลงโทษข้าแต่เพียงผู้เดียว จะให้ข้าทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ที่จะทำให้นางนาคีผู้เป็นที่รักของข้า ไม่เป็นทุกข์อยู่ดีมีสุขข้าก็ยอมทั้งนั้น เจ้าอยู่ที่นี่คงจะมีความสุขดีกว่าต้องออกไปอยู่ข้างนอกกับข้า และอาจจะไม่ได้สุขสบายเท่าที่นี่ก็เป็นได้ ข้าพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเจ้า ขอองค์นาคาผู้เป็นเจ้าแห่งเมืองใต้พิภพบาดาลโปรดจงลงโทษข้าเถิด เมื่อองค์นาคาผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองใต้พิภพบาดาลได้ยิน จึงออกคำสั่งให้องค์นาคาตนนี้ออกจากเมืองนี้ไป และไม่ต้องกลับมาอีกเลย ครั้นจบคำสั่ง องค์นาคาผู้นี้ก็ได้ร่ำลานางธิดานาคีผู้เป็นที่รัก ได้บอกกล่าวความในใจกับนาง และบอกให้นางจงมีความสุข อย่าได้เป็นทุกข์ จงลืมข้าเสียเถิด และจงใช้ชีวิตต่อไปให้ดี หลังจบคำร่ำลา องค์นาคาก็ได้กราบลากษัตริย์ ผู้เป็นเจ้าแห่งเมืองใต้พิภพบาดาล และได้เดินออกไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ น้ำตาได้ไหลริน ในขณะที่องค์นาคากำลังเดินออกไปนั้น จู่ๆองค์ธิดานาคี นางก็ได้เอ่ยถามและตะโกนออกไปว่า เจ้าไม่รักข้าแล้วหรือ เจ้าจึงไม่คิดจะทำเพื่อเราสักนิดหนึ่งงั้นหรือ ทำไมเจ้าเลือกที่จะเดินออกไป มากกว่าจะอยู่กับข้า ข้าพร้อมทิ้งทุกอย่างเพื่ออยู่กับเจ้า ข้าทำเพื่อเจ้า ใยเจ้ากลับทิ้งข้า และผลักไสข้าให้ออกไปจากชีวิตเจ้า เจ้าไม่นึกถึงจิตใจของข้า และไม่นึกถึงความรักของข้าที่มีต่อเจ้าบ้างเลยหรือ เจ้าถึงได้ทำกับข้าเช่นนี้ ใยไม่มีใครรักข้า ใยไม่มีใครเห็นใจข้า และไม่มีใครเข้าใจข้า ทำไมทุกคนที่บอกรักข้า แต่กลับทำกับข้าเช่นนี้ ถ้ารักข้าจริง ก็ต้องเข้าใจข้า และต้องเห็นด้วยกับข้า ถ้าข้ามีความสุขกับสิ่งใด กับใคร ใยไม่มีใครเห็น ทำไมถึงยัดเยียดความทุกข์ให้กับตัวข้า แบบนี้มันเรียกว่ารักข้าตรงไหนกัน ถ้าข้าไม่มีความสุข ก็อย่าได้หวังเลย ว่าจะมีใครมีความสุข หลังจากพูดจบ องค์ธิดานาคีก็ได้หยิบปิ่นปักผมที่เปรียบเสมือนอาวุธคู่กายอีกสิ่งหนึ่ง ที่นางได้ทำขึ้นมาเอง และพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา นางธิดานาคีจึงได้ปักปิ่นนั้นลงตรงกลางใจของนาง ทุกคนต่างมอง และตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก องค์นาคาผู้นั้นจึงได้วิ่งมาโอบอุ้มนางไว้ และเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ทำให้นางต้องเป็นเช่นนี้ ได้แต่โทษตนเองว่า ข้าผิดเองที่ไม่เลือกออกไปใช้ชีวิตอยู่กับเจ้า เป็นข้าเองที่เลือกผลักไสไล่ส่งเจ้าออกไป ได้แต่ร้องไห้และขอโทษอยู่ร่ำไป ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ดวงจิตของนางแตกดับไปพร้อมกับความเศร้าโศกเสียใจ และน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมาก ผู้เป็นบิดาก็ได้แต่เศร้าโศกเสียใจ มากอดลูกอันเป็นที่รัก และได้แต่ขอโทษลูกที่จากไปแบบไม่มีวันหวนกลับ ความโกรธก็ได้จบลง มีเพียงแต่ความเศร้าโศกเสียใจ และโทษแต่ตัวเองที่ไม่ดีพอ ได้แต่โกรธตนเองที่เลือกทำแบบนั้น กับลูกสาวผู้เป็นที่รักดุจแก้วตาดวงใจ หลังจากเรื่องนี้จบลง องค์นาคาผู้นั้นก็ได้เดินทางออกไปบำเพ็ญเพียรอยู่แต่ในถ้ำไม่ออกมาอีกเลย ส่วนผู้เป็นบิดาก็ได้แต่เก็บตัวเงียบ ทบทวนเรื่องที่ผ่านมา และบำเพ็ญเพียรอยู่แต่ในถ้ำ สถานที่ที่เคยมากับธิดาอันเป็นที่รัก ได้แต่หวังว่าจะได้เห็นดวงจิตของนางธิดาผู้เป็นที่รักว่าอยู่ที่ใด แต่ก็สูญเปล่า ต่อมานางธิดานาคีผู้นั้นก็ได้มาเกิดใหม่แล้ว แต่ก็ยังคงมีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจ และเจอกับเรื่องเดิมๆอีกเช่นเคย ส่วนองค์นาคาผู้นั้นก็ได้มาเกิดใหม่แล้วเช่นกัน ทั้งสองก็ได้พบและตกหลุมรักกัน และได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ไม่พลัดพรากจากกัน ตราบจนถึงทุกวันนี้ ส่วนผู้เป็นบิดา ผู้เป็นเจ้าแห่งกษัตริย์เมืองใต้พิภพบาดาล ก็ยังคงวนเวียนเข้ามาบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ เพื่อเฝ้ามองดู องค์ธิดานาคี ผู้เป็นดุจดั่งแก้วตาดวงใจ อันเป็นที่รักยิ่ง แต่ก็ไม่สามารถสัมผัสหรือพบเจอและพูดคุยกับองค์ธิดานาคีได้ ได้แต่เฝ้ามองดูอยู่ไกลๆ หวังเพียงว่าสักวันหนึ่ง จะได้เจอลูกสาวผู้เป็นที่รัก และขอโทษในสิ่งที่ได้ทำกับนาง เพื่อให้นางธิดานาคีผู้เป็นที่รัก ยกโทษให้ในสิ่งที่ข้าผู้เป็นบิดาได้ทำไว้ แต่เวลาผ่านไป ก็ไม่อาจพบเจอ นางธิดานาคี ผู้เป็นบุตรสาวอันเป็นที่รักได้ เพราะผู้เป็นบิดายังคงรู้สึกได้ว่า องค์ธิดานาคียังคงน้อยเนื้อต่ำใจ ในการกระทำของตนเองอยู่ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไปมากกว่า การเฝ้ามองดูนาง และรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตนเองได้ทำ และก็ต้องอยู่กับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแบบนี้อยู่เสมอ บุตรของข้า ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ้าจักให้อภัยข้า ผู้เป็นบิดาสักคราหนึ่ง เมื่อถึงเวลา พ่อได้แต่เฝ้ามองดูลูกอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เจ้าก็ยังเป็นลูกที่ข้ารักเสมอ ยังเป็นดุจแก้วตาดวงใจของข้า ผู้เป็นพ่อ พ่อไม่เคยไม่รักเจ้า พ่อผิด ที่คิดว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเจ้า โดยไม่เคยถามความรู้สึกของเจ้าสักคราว่า เจ้าชอบไหม หรือรู้สึกดีไหม กับสิ่งที่ข้าผู้เป็นบิดาเลือกให้เจ้า พ่อขอโทษเจ้า พ่อทำได้แค่นี้ และก็หวังว่าเจ้า จะให้อภัยข้าบิดาที่รักเจ้าสุดหัวใจ